พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยพระครูชั้น อดีตเจ้าอาวาสวัดเกาะลอย เพื่อให้ประชาชนได้บูชาเป็นที่ระลึก การจัดสร้างปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื้อหามวลสาร เนื้อผง อาจมีการเคลือบด้วยแฉลกหรือแลกเกอร์ ด้านหลังกดด้วยขี้ผึ้ง พิธีปลุกเสกมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ เกจิปลุกเสก พระชุดนี้มีชื่อเสียงและเป็นที่ต้องการอย่างมาก เนื่องจากได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ มาร่วมปลุกเสก นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์อีกหลายรูป เข้าร่วมพิธี อาทิ หลวงพ่อทาบ วัดกระบกขึ้นพึ่ง พุทธคุณเด่นเป็นที่เชื่อถือว่าโดดเด่นในด้าน เมตตามหานิยม และเป็นที่นิยมบูชาอย่างสูง เนื่องจากพลังพุทธคุณของหลวงปู่ทิม จำนวนการจัดสร้างไม่ปรากฏจำนวนการจัดสร้างที่แน่ชัด